ถ้าสมมุติตัวเลขอ่ะเห็นไหมมันจะมีตัวเลขสองตัวสองจำนวน ตัวเลขสองจำนวน ตัวเลขเลขสองจำนวนอ่าเลขสองจำนวนเหมือนเดิมนะคะ จะมีแค่สองจำนวนค่ะ ให้เป็น A กับ B แล้วกัน ทุกคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งร้องไห้ที่มันมีตัวอักษรมานะ สมมุติว่ามันเป็น A กับ B และเขาจะให้หรมมาค่ะ และให้ครนมานะคะ ถ้าเราเขียนเนี่ยมันจะเป็น A คูณ B อย่างเงี้ยค่ะ จะเท่ากับหรมคูณกับครนแค่นี้เอง หรมครนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตัวเลขอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะตัวเลขและเขาก็บอกอีกว่าตัวเลขจำนวนหนึ่งคือหกร้อยเขาจะให้มาแบบน่ารักเลยนะคะ เขาจะให้มาแบบใจดีคือหกร้อยขอคูณกับตัว A แล้วกัน เพราะว่าตัว B มันเหมือนเลขหกหรมเขาก็ให้มาแล้วนี่เป็นสิบห้านะคะ ครนก็คือ ห้าพันสี่ร้อย เพราะฉะนั้นเวลาตอบนะเอาเลยเอาหกร้อยไปค่ะสิบห้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปคูณนะ ทุกคนถ้ามีการหารเกิดขึ้นทุกคนเขียนอยู่ในรูปการคูณไว้ ให้ใช้การตัดทอนก่อนนะคะอ่ะศูนย์ตัดศูนย์เอาหกไปหารห้าสิบสี่เลยเก้านะคะเก้า หก ห้าสิบสี่ก็จะเหลือแค่สิบห้าคูณกับเก้านั่นเองได้เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าค่ะ ตัว A หรือเลขอีกจำนวนคือหนึ่งร้อยสามสิบห้าทุกคนเอาหนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณกับหกร้อยจะได้เท่ากับสิบห้าคูณกับห้าพันสี่ร้อยค่ะ ทุกอย่างจะเป็นแบบนี้